วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศที่สวนกันนะคะ สวัสดีค่ะยาย ทำอะไรคะ หาอะไรคะ
หาเห็ด
เจอไหม
เจอเจอมาเร็วมาเร็ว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  ป๊าดจนเน่าหมด
มาดูยายนะคะ ไหนล่ะคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ เร็ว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 
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้ยมันเน่านี่คอยมันเน่าดิ
โอ้โหนี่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  เฮ้ย ไหน
นี่นี่นี่มันเน่ามันเน่าหมด
นี่ ยายเอา เอาเป็นบานไหม
เอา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 
นี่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 
เอาโอ้ยมาคอย
ในข้างในมีไหม
มาดูดอกนี้มาดูดอกนี้มาดูดอกนี้เร็ว
ไหน อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายหน่อย
นี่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 
โอ้
ไข่ค่ะไข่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 ค่ะ
ไข่
นี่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 มา
เขาเรียกเห็ดอะไรคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ เห็ดละงอกเลี้ยงค่ะเห็ดละงอกเลี้ยงค่ะ
โอ้เห็ดละโงก โอ
นี่ค่ะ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 
้
เนี่ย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 อุ้ยอ้อกบ่อยจัง
โอ้อยากกินเด โอ้ย
ออกทุกวันค่ะออกทุกวัน
มัน โอ้โห เสียงน้อง น้องหมา
โอ้ย
น้องเนื้อทองนะคะ น้องหมาที่บ้าน
เก็บค่ะเก็บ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  ได้กินได้ค่ะได้กินแกง
ยายชอบกินไหม
ชอบกินชอบกิน
ไหนขอดูหน่อยค่ะ ขอดูหน่อย
นี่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 ค่ะ
โอ้ย โอ้ยเนี่ยอ้า <laughs>
เดี๋ยวดูดอกนี้นะคะเดี๋ยวดูดอกนี้ค่ะ
โอเค โอเค เก็บเลยค่ะ
อ้าวไข่นี่ค่ะไข่ไข่ค่ะ
อู้หนูจองไข่นี้นะ
เบลอเลยค่ะเบลอ
ขอจอง ขอจองได้ไหมเนี่ย
เบลอมาละ อุ้ยใครไม่ได้กินเนาะอยากให้ใครกินเนาะ
โอ้ มีใครเคยกินก็
มีใครเอาไหม
อุ๊ย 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 อุ๊ยขอขอดอกนี้
สวยไหมสวยไหมสวยไหมคะสวยไหม โอ้โห
โอ้โห อ่ะ โอ้โห แสดงว่ายายชอบกินแน่เลย ยายชอบเก็บไหมคะ
ชอบเก็บชอบเก็บแล้วก็ชอบเก็บโอ้ยมาเอาดอกนี้ค่ะมาเอาดอก
อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเอาดอกนี้ โอ้ยดอกมาเด้อมาล่ะ มาล่ำมาเลย
โอ้
โอ้ยค่ะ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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ ยค่อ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 ย
เนี่ยตรงเนี้ยถ้ายายไม่เดินมาเนี่ย
โอ้ยตายแล้วก็ดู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 นี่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 
ไหนเดี๋ยวขอดูหน่อย โอ้พระเจ้าจอร์จนี่นะคะ
พระเจ้าจ้าก่อยเด้อพี่น้องพี่น้องทั้งหลายพี่น้องไม่เคยเห็น
อือหือ
เห็ดไข่เลี้ยงสุกคน <laughs> ระยอง ดูเอาค่ะดูเอาค่ะดูเอาดอกเบลอเบล่าเลย
โอ้โห
ไม่เหมือนทางนู้นนะคะงาม
อุ๊ย อันนี้ไม่สวยแท้สวยสวย
สวยสวยสวยดังนั้นเลยค่ะสวย
อุ้ยมีอีกไหมคะ น้องหมาของเราก็ตกใจเสียงนะคะ อาจจะดีใจหรือว่าได้กินเห็ด
ไอ้ดำ เงียบเสียง
โอ้โหข้างบนนี่ก็จะเป็นต้นยางหนาในสวนของไร่วิบูลย์เพ็งนะคะ
ดำเงียบเสียงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน ไม่ทำอะไรไปเนี่ย
ยายคะ ถ้าเราแกงใส่ยอดอันนี้ได้ไหม
ยอด
นี่ นี่อะไรคะเนี่ย
ยอดผักติ้วผักติ้วผักติ้วค่ะมียอดผักติ้วด้วยนะคะผักติ้วค่ะ
เออ นี่โอ้โห อุ้ย แค่นี้ก็ได้เป็นหม้อแล้วนะ
เออ
อืม
อุ้ยแล้วนี่ไม่ได้มาเนาะ
ตรงนี้ด้วยนะ ถ้าวันไหนอบอบอู้อุ้ย ตรงนู้นทำไมมัน
มันเน่า
แก่แล้ว อู้ทำไมยายไม่มาดูเนาะ
ปล่อยมันเลยค่ะ ปล่อยมันเลยค่ะหาแต่นี่นะเดี๋ยวปีหน้าจะได้กินใหม่ค่ะไม่เอาค่ะ
เออเออ เอาไว้ให้ เอาไว้เป็นเชื้อก็ได้เนาะ
เออไปบัญชีมันค่ะ
อู้ ตรงนู้นนะคะ มันแก่แล้วค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เดินมาดู
ค่ะค่ะค่ะ โอ้ยตายแล้ว
อืม มาดูตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ นี่ก็ได้ไหมยายคะ
โอ
นี่นี่นี่ยาย
้ ขามันเอาหรือเปล่า อ่ะ
นี่
โอ้ยดูเอานะคะพี่
อืม
พี่น้องป้องไป พี่น้องที่รักที่ลา ไอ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 บันบานนี่
เอาไปเลยค่ะ
เอาไปค่ะโอ้ยอะไรมันอะไร
ไม่ใช่
<laughs> อ่ะเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน อันนี้มันจะบานแล้วนะ แต่ก็เอาไปโชว์ก่อน
อืมโอ้ยมดแดงขบค่ะ
โอ้โหดอกนั้น
ต้องทนค่ะ มดแดงขบต้องทนค่ะ โอ้ยเห็ดระยองเป็นแบบนี้นะคะ
เขาชะเมา
ดอกมาได้มาได้มาได้
เห็ดละโงก เขาชะเมา
เห็ดละโงกเขาชะเมาจ้า
โอ้โห เดี๋ยวให้ยาย
นี่นะคะ เห็ดละโงกเขาชะเมา
โอ้โห น่ากินมากเลย
มันจะเป็นแบบนี้นะคะ
โอเค วันนี้ขอตัวไปเก็บเห็ดละโงกก่อนนะคะ
ค่ะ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 
ใครอยากกิน หรือใครชอบนะคะ คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ นี่นะคะ มันเกิดเองนะคะเราไม่ได้ปลูก
เดี๋ยวในหัว ในหัวส่งให้ค่ะ
อืม เพราะว่ามันมีต้นยางนานะคะ นี่
อืมอืมอืม
เขาจะเกิดขึ้นทีละจุดทีละจุดนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศฝนตกไปปรอยๆนะคะ
อืม มันก็ลอยค่ะมันก็ลอย
แล้วก็ก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ เห็ดละโงกของเราเกิดขึ้นทุกป
ทุกวันีค่ะ
ทุกปีทุกปีไม่ใช่ทุกวัน <laughs> เกิดที่
แต่ก็มาออกถ้าปีปีนึงออกทุกวันค่ะ
ใช่ใช่ อันนี้ก็บานแล้วเราจะไม่เก็บเขานะ เพราะมันให้เขาแก่ไปก่อน โอเค
เอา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 ฟางจ้าเอาฟางจ้า
วันนี้ก็ขอตัวไปเก็บเห็ดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ